สามเณรวิริยังค์เป็นสามเณรน้อยรูปหนึ่งที่ตั้งใจศึกษาธรรมะอย่างมาก วันหนึ่ง พระอาจารย์กงมาอาจารย์ของท่านมีกิจธุระสำคัญ จึงพาสามเณรวิริยังค์ไปฝากไว้กับพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรที่วัดป่าศรัทธารวม เพื่อให้สามเณรได้ฝึกฝนตนเองต่อไป สามเณรวิริยังค์มาถึงวัดป่าศรัทธารวม วัดแห่งนี้เงียบสงบและเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ วันหนึ่ง ขณะที่พระอาจารย์ฝั้นกำลังเดินจงกรมอย่างสงบ สามเณรวิริยังค์ก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นเจ้าเหมียวตัวใหญ่สีขาวแดงตัวหนึ่ง เดินตามพระอาจารย์ฝั้นอย่างไม่ห่าง หลังจากพระอาจารย์ฝั้นเดินจงกรมเสร็จ สามเณรวิริยังค์ก็เข้าไปนวดถวายและถามด้วยความสงสัยว่า ทำไมเจ้าเหมียวถึงเดินตามท่านอาจารย์ได้ครับ พระอาจารย์ฝั้นยิ้มเล็กน้อยแล้วตอบว่า สอนมัน สามเณรวิริยังค์ทวนคำว่า สอนแมว เพราะแมวสอนยากกว่าสุนัขมาก ท่านอาจารย์จึงอธิบายว่า เอาใจสอน สามเณรวิริยังค์จึงเข้าใจในทันที สามเณรวิริยังค์ตั้งใจปรนนิบัติพระอาจารย์ฝั้นอย่างใกล้ชิดทุกวัน คืนหนึ่งดึกมากแล้ว สามเณรรูปอื่นๆ กลับไปนอนหมด เหลือเพียงสามเณรวิริยังค์ที่คอยอยู่ปรนนิบัติท่านอาจารย์เพียงลำพัง ทันใดนั้น สามเณรวิริยังค์ก็ต้องประหลาดใจอีกครั้ง สามเณรขี้เซารูปหนึ่งเดินขึ้นบันไดมาในสภาพงัวเงีย ตาก็ปรือๆ เดินตรงมาหาพระอาจารย์ฝั้น แล้วชงชาถวายอย่างคล่องแคล่ว แม้จะดูเหมือนคนหลับใน สามเณรวิริยังค์เฝ้ามองด้วยความงุนงง หลังจากชงชาและเก็บกาน้ำชาเรียบร้อย สามเณรรูปนั้นก็เดินงัวเงียกลับกุฏิไป สามเณรวิริยังค์อดทนไม่ไหวจึงถามพระอาจารย์ฝั้นว่า ท่านอาจารย์ทำอย่างไร สามเณรรูปนั้นถึงได้ทำท่าทางเหมือนไม่มีจิตใจอย่างนั้นครับ พระอาจารย์ฝั้นตอบว่า มันอยากขี้เกียจ ต้องทรมาน
รุ่งเช้า สามเณรวิริยังค์รีบไปหากุฏิของสามเณรขี้เซา พอถามเรื่องเมื่อคืน แต่สามเณรรูปนั้นกลับตอบว่า
อะไรกัน ผมไม่ได้ไปกุฏิท่านอาจารย์นา ผมก็นอนอยู่นี่ทั้งคืน
สามเณรวิริยังค์ยืนยันสิ่งที่เห็น แต่สามเณรขี้เซาก็ยังคงยืนกรานว่าไม่ได้ไป ทำให้สามเณรวิริยังค์ยิ่งงงงวย แต่ก็ทำให้ท่านเชื่อมั่นในพลังจิตของพระอาจารย์ฝั้นยิ่งขึ้น วันหนึ่ง ท่านได้ยินเสียงพระอาจารย์ฝั้นเรียกชื่อ วิริยังค์ วิริยังค์ มานี่เร็วๆ เมื่อไปถึง พระอาจารย์ฝั้นชี้ไปที่นกฮูกตัวหนึ่งที่กำลังดิ้นรนอยู่บนพื้นดิน ท่านบอกให้สามเณรวิริยังค์รีบไปช่วยมัน สามเณรวิริยังค์พยายามช่วย แต่สุดท้ายนกฮูกก็ตาย ท่านอาจารย์ฝั้นบอกว่า เราเพ่งจิตใส่มัน เพราะมันร้องหนวกหูไม่หยุด แต่เพ่งแรงไปหน่อย มันเลยตาย สามเณรวิริยังค์รู้สึกอัศจรรย์ใจกับเหตุการณ์ต่างๆ ที่ได้พบเจอ ท่านจึงตั้งใจศึกษาและปรนนิบัติพระอาจารย์ฝั้นอย่างเต็มที่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ท่านได้ขอโอกาสเรียนรู้วิธีการฝึกพลานุภาพของจิต พระอาจารย์ฝั้นอธิบายว่า พลังจิตจะเกิดขึ้นได้เมื่อได้อบรมสมาธิครั้งแล้วเล่า จนเกิดกระแสจิตที่แก่กล้า และต้องดำเนินจิตเข้าสู่วิปัสสนา